วันนี้นะครับผมเราจะเอากระดองมาครอบอันนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เชื่อมแล้วนะครับ ก็ดีเป๊ะเลยครับผมนะครับไอ้ของมันตรงรุ่นหรือเปล่า ไปดูนะครับว่าเสร็จจะหล่อแค่ไหนนะครับรถคันนี้ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะเอากระดองมาครอบอันนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เชื่อมแล้วนะครับ ด้านนอกและด้านในนะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่ามันจะใส่ได้พอดีหรือเปล่าที่เราคำนวณนะครับ ว่ามันจะพอดีหรือเปล่า ทุกคน พร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วครับผม ตอนนี้ใช้เวลาไปหกวันแล้วมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับ นี่ มันจะเหมือนที่เราคำนวณไว้หรือเปล่า ได้ป่าวะได้ป่าวะ
A few moments later.
เฮ้ย มันตรงรุ่นนี่หว่า เฮ้ย ดูดิ ตรงรุ่นเลยครับผม ดูดิ เฮ้ยมันตรงรุ่นเลยพี่เอกทำไมมันตรงรุ่นอย่างเงี้ย
ก็เรากะไว้แล้วไง
อันนี้ของมันเลยปะเนี่ย
อ่า เราคำนวณไว้แล้ว เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นช่วงขึ้นโครงเหล็ก
เอ้า
อ่า จะเป็นขึ้นโครงเหล็ก ข้างในจะเป็นโครงเหล็กนะครับ อ่า ไฟเบอร์ไม่แข็งแรง เราต้องเป็นโครงเหล็ก
เราแอบตามนิดนึง โอ้โหตรงรุ่นเลยครับผมป่ะพาไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะครับโอเคครับผมมาลุยกันต่อเลย let's go
ไม่ได้มีงบแบบพวกบ้านเรารู้แต่เรามีใจมีมือแล้วก็มีความรู้ อะไรบางชิ้นก็หาบางชิ้นเราปั้นขึ้นมาเอง เริ่มจากโครงเปล่าค่อยๆกันค่อยๆประกอบจนมันกลายเป็นคัน กิตเรสซิ่งไม่ใช่แค่ทำเราสร้างรถที่มันขับได้จริงขึ้นมาทั้งคัน เพื่อเมืองไทยทำไม่ได้เราก็แค่ยิ้มแล้วสตาร์ทรถให้ดู เคอาไทยแลนด์ไม่ต้องพูดเยอะเพราะทุกคันที่ออกจากอู่มันคือคำตอบ สร้างเองคันนี้ไม่ได้ซื้อ Kitracing เราประกอบเองทีละมือ เคอาไทยแลนด์นี่คือฝีมือคนไทยรถที่วิ่งไม่จริงไม่ใช่แค่ตอนโชว์เวจะซื้อแนวแนวนำเราสร้างให้มันเกิดขึ้นจากศูนย์ ไม่ใช่แค่ฝันแต่มันขับได้จริง บนถนนจริงทุกวันจริง บางคนเห็นแล้วคิดว่าโม้แต่จริงๆเราประกอบมาเองทีละจุดไม่ใช่งานโชว์ แต่เป็นของจริงและทุกอย่างที่ใส่ไปมันมีเหตุผลอยู่ข้างใน รถแต่ละคันมีเรื่องราวเรารู้ทุกจุดเพราะเราทำมันมากับมือ เคอาไทยแลนด์ไม่เคยรีบเราค่อยๆทำให้มันดีจริงไม่ใช่เดียวดี ซื้อ กิตเรสซิ่งเราประกอบเองทีละมือ เคอาไทยแลนด์นี่คือฝีมือคนไทย รถที่วิ่งไม่จริงไม่ใช่แค่ตั้งโชว์ Today จะซิ่งแนวแนวนอนเราสร้างให้มันเกิดขึ้นจากศูนย์ ไม่ใช่แค่ฝันแต่มันขับได้จริง บนถนนจริงทุกวันจริง อยากได้รถแบบไหน ลองคุยกันดู เดี๋ยวเราจัดให้ คันนี้ไม่ได้ซื้อ เราประกอบเองทีละมือ เคอาไทยแลนด์คือฝีมือคนไทย รถที่วิ่งได้จริงไม่ใช่แค่ตั้งโชว์ Today จะซิ่งแนวแนวนอนเราสร้างให้มันเกิดขึ้นจากศูนย์ ไม่ใช่แค่ฝันแต่มันขับได้จริง บนถนนจริงทุกวันจริง
ตอนนี้นะครับ body ปอร์เช่นะครับได้ลงไปในโฟล์คเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนของมันตรงรุ่นเลยนี่นะครับผมพอดีเป๊ะดู เป๊ะไหม พอดีเป๊ะเลยครับผมนะครับไอ้ของมันตรงรุ่นหรือเปล่าดูดิ ดูดิเป๊ะเลยดูฝั่งนู้น เป๊ะไหมโอ้โห ดูหน้ามาเนี่ย เอ้ยมันตรงรุ่นหรือเปล่า เหมือนตรงรุ่นเป๊ะเลยครับผมนี่นะครับเหมือนของมันเลยตรงรุ่นเลยดูดิ มาดูรายละเอียด นี่ ดูพื้นใหม่ๆเลยพื้นใหม่แน่นอนครับผมสนิมไม่ขึ้นนี่นะครับ ก่อนที่เราจะประกอบหรือว่าเราประกอบเสร็จแล้วเราต้องพ่นกันสนิมก่อนนะนี่ครับผมพ่นกันสนิมใต้ท้องรถด้วยในรถด้วยนี่อันนี้เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอะไรพี่
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาระดับน้ำก่อน
พรุ่งนี้หาระดับน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตักน้ำมาขันหนึ่ง
อ่าเรา ใช่ถามหนึ่ง
เอาไม่ใช่คนละเรื่องแล้วเอาไม่ใช่
เราเรื่อง
อ่า กำลังหาระดับน้ำอยู่
อ่า
นะครับผมตอนนี้
ตัว body ตัว body เราหาระดับน้ำไอตัวก็ตัวเหล็กเราหาระดับน้ำไปแล้ว
อ่ะครับผม
แต่ตอนนี้เราจะหาระดับน้ำ ตัวไฟเบอร์แล้ว
อ่ะ
ใช่
เราจะหาระดับน้ำไฟเบอร์
เพื่อขึ้น roll bar
เพื่อจะยึดขึ้น roll bar ให้มันเข้ากับ
ตัวไฟเบอร์
พื้นเอาไฟเบอร์เอาเนี่ย เอาไฟเบอร์เข้ากับโครงนะแล้วก็ยึดหากันให้มันแน่นให้มันแข็งแรงนะครับผมนี่นะครับ
ใช่
ก็ เฮ้ยแต่จุดแต่เครื่องมันอยู่ตรงไหนนะพี่
เครื่องก็อยู่ตรงกลางนี่ไง
เครื่องอยู่ไหน
ตรงนี้เลย
เครื่องตรงนี้นะครับอันนี้คือเครื่องนะอยู่ด้านหลังเหมือนของแท้ทุกชิ้นนะครับผม
แต่หม้อน้ำหม้อน้ำน่าจะเป็นวีเมาส์คันนี้
เหมือน เอ้ย หม้อน้ำเป็นไง
วีเมาส์วีเมาส์
วีเมาส์วีเมาส์อ่าฝากติดตามมันด้วยนะครับว่าหม้อน้ำวีเมาส์นี่ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเสร็จจะหล่อแค่ไหนนะรถคันนี้ครับผม ผมกำลังเชียร์ลูกค้าอยู่ ผมบอกพี่ เขาอยากได้สีฟ้านะครับ แต่ก็ตามใจลูกค้าแหละแต่ตอนแรกผมอยากได้สีเขียว
จะเข้าทีมใช่ไหม
เออเข้าคันนู้นแต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้สีฟ้า เอ้าเพียงเพียงเฮ้ยเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วมามาเรามามาต่อคลิปกันนิดนึงนะคันนี้นะครับจะเปลี่ยนช่วงล่างใหม่
อ่า อ่า
หลายคนบอกว่าไม่ออกงานเลย ช่วงล่างเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร
อ่าช่วงล่างเราจะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแพใหม่ครับผม
เปลี่ยนเป็นแพน่าจะเป็น
เป็นแพอิสระ
อิสระน่าจะเป็นสกายไลน์แล้วใช่ปะ
ใช่ครับผม อยากรู้อยากรู้เดี๋ยวเราติดตาม
อ่าเฮ้ยแพเก่าไปไหนวะพี่
ตาม แพเก่ามันชั่งกิโลนะ
อ่าแพเก่าช่างกิโลไปแล้ว
ตัดชั่งกิโล
เฮ้ยนี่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  โน่นโน่นโน่นนี่ดูแพเก่าแล้วนู่นดูกองโน่นโน่นไปดูดิ อ้าวนะครับเราตัดแพทิ้งไปแล้วนะครับ นี่ นี่ไม่ใช้แล้ว นี่ครับ แพเก่าเราตัดทิ้งไปแล้วนะนี่ เราจะบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเราเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ก็คือเรารู้แล้ว ว่าทำไมรถเราวิ่งไม่ดีนะครับ ไม่ใช่วิ่งไม่ได้นะวิ่งได้แต่วิ่งไม่ดีนะครับระหว่าง
วิ่งได้ไม่เต็มที่
วิ่งไม่เต็มที่นะครับเราเลยเอาคือเข้าใจไหมเราทำไปแก้ไปนะครับจนจนเรารู้แล้วว่าเราเสียที่จุดไหนใช่ป่ะ
ใช่
เราด้อยที่จุดไหนเรารู้แล้วนะครับเราก็มาแก้ไขในรถคันนี้นะครับแล้วในรถคันนี้ ก็คือ คือการพัฒนาของคันนี้มาแล้วนะครับคือเนี่ยมันพัฒนามาจากคันนี้นะครับ
อันนี้น่าจะเที่ยวเดียวจบเลย
อ่ะคันนี้คันนี้เที่ยวเดียวจบนะคันนี้ไม่มีแก้แล้วคันนี้วิ่งดี
อย่างนี้อย่างนี้รับปากเลยอันนี้เที่ยวเดียวจบเลย
อ่ะเที่ยวเดียวจบแน่นอนนะครับหนึ่งเลยตอนแรกอ่ะเรามาผิดทางนะครับเราต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเอาแพคุณนึกภาพตามผมนะเราเอาแพรถขับหน้ามาวางข้างหลัง แล้วมันมาผิดทางเพราะอะไรรู้ไหมข้างหน้ามันต้องอิสระเราให้ตัวได้
และอย่างเที่ยวนี้เราอยากอยากจะอยู่กับพื้นไง
อ่ะรอบนี้เราทำแบบกองพื้นเลยนะครับแน่ๆกองพื้นแบบนี้เลยนี่นะครับผมอ่านะครับก็ฝากติดตามทั้งคันนี้และคันใหม่ด้วยครับผมนะครับในร้านกิจเรสซิ่งหรือว่าช่อง KR Thailand นะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปรับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้านะครับผมใครอยากให้รีวิวอะไรนะครับหรือว่าอยากจะสปอนเซอร์นะครับรับหมดนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ร้านกิจเรสซิ่งครับ รถสร้างโดยฝีมือคนไทยนะครับร้านกิจเรสซิ่งนะครับโดยช่างเอก และทีมงานนะครับผมผมกิตเรสซิ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กิจเลสซิ่งครับผม
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผมขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับที่สนับสนุนเรานะครับผม น้ำยาเคลือบเงาแบบเคลือบแก้วสูตรพิเศษลดเงาฉ่ำดูใหม่ตลอดเวลานี่นะครับ ขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนี่นี่นี่ฝากอุดหนุนด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์กิตเรสซิ่งนะครับอ่ะแล้วอีกแบรนด์หนึ่งนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักเรานะครับก็กิตเรสซิ่งเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับผมน้ำยากระจัดคราบคราบเหลืองคราบขี้ไคลนะครับรถใครสีขาวแล้วออกคราบเหลืองนะครับ เช็ดเลยนะครับขาวสะอาดรถดูใหม่เหมือนเดิมหรือว่าเป็นคราบควันรถนะครับที่แบบว่าตูดดำๆท้ายดำๆนะครับแล้วล้างไม่ออกนี่เลยออกแน่นอน แล้วไม่แพงด้วยนะครับขวดหนึ่งก็หนึ่งร้อย เก้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักทั้งสองแบรนด์ด้วยนะครับผมแบรนด์กิตเรสซิ่งนะครับนี่นะครับเป็นน้ำยาเคลือบเงาเคลือบแก้วแล้วก็เป็นน้ำยาจัดคราบนะครับผมนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับผมนะครับสวัสดีครับ